สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Moss Biker Thailand นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงนะครับ สิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับผม ดีนะวันนี้ฝนไม่ตกนะ ก็ดูถ้าน่าจะตกอยู่นะ เดี๋ยวเราออกไปหาขี่รถเล่นกัน น้ำมันจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันนะครับผม น้ำมันเต็มถังวิ่งได้ สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรนะครับผม น้ำมันเต็มถังนะ ผมจับทริปไว้แล้ว เดี๋ยวจะลองจับทริปใหม่ เดี๋ยวเติมตรงนี้แหละ ตอนนี้น้ำมัน เก้าสิบห้า ลิตรละ สามสิบ บาท สี่สิบ สตางค์ เอา เก้าสิบห้า เต็มถังครับผม ครับผมครับผมเต็มถัง สิบสอง ลิตรนะครับผม สิบสองจุดหกหกห้า นะครับผม สามร้อยแปดสิบห้า บาท ลิตรละ สามสิบ บาท สี่สิบ สตางค์นะครับ ได้ สิบสองจุดหกหกห้า ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราจับทริปใหม่ก่อนนะครับผมทริป A เซตศูนย์ใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็วิ่งไป สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรแล้วนะครับผม รถออกมาได้ สอง เดือนนะครับ สอง เดือนกว่าๆ โอเค ไปกันเลยโอ้โห รถ รถเยอะมากเลยวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์รถเยอะมากเลย สวยแล้วลืมโทรศัพท์ไว้ในห้อง เดี๋ยวเรา กลับไปเอาโทรศัพท์ก่อนนะครับ เราก็ได้กลับมาเอาโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะไปขี่เล่นกันต่อ โอเคไปกันเลย ช่วงนี้พายุเข้านะครับ หลายพื้นที่น้ำท่วมหนักเลย อยู่สมุทรปราการก็ครึ้มนะครับผม ครึ้มทั้งวันเลย แต่ยังไม่มีฝนนะครับ วันนี้ฝนยังไม่ตกนะครับผม เดี๋ยวฝนจะไปตกตอนช่วงหนึ่งทุ่มนะครับผม หนึ่งทุ่มตกตลอดเลยนะครับ ไปกันเลย โอ้เมื่อกี้นี่หัวน็อต นี่กระบะ ดันดันกระบะสักหน่อย ไม่มีถนนให้วิ่งนะ บิ๊กซี บิ๊กซีปากน้ำกับโรบินสันนะครับผม โรบินสันปากน้ำ Z นะครับผม Z แปดร้อยเมื่อกี้นี้ เสียงอย่างลั่นเลย เราก็จะรอเลี้ยวขวานะครับผม เลี้ยวขวาไปแพร่กษาเลยนะครับ โอ้โห X-Max X-Max สองคันเลย ไป ไปกันเลย โอ้โห น้ำอะไรเนี่ย โอ้ น้ำ น้ำคลอง น้ำขึ้นมาในท่อระบายน้ำนะครับผม เอ๊ะ สิกสิก ตอนนี้เราก็ได้ทะลุออกมา ถนนตำรวจแล้วนะครับผม โห ซี บี อาร์ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ ไปแล้วข้างหน้ากับ กับ กับอะไรอะ แซด สี่ร้อย เดี๋ยวเราไปยูเทิร์นนะครับผม ท้องฟ้าฝั่งทางนู้น มืดมาเลยนะครับผม ฝนตกลงมาแล้ว โอ้รถแบ็คโฮ กำลังตัก ไอ้นี่ออกนะครับผม เขาเรียกว่าอะไรนะ กำลังตักผักตบชวาออกจากคลองนะครับ นี่แหละทำให้น้ำไหลไม่สะดวก น้ำท่วมนะ ผักตบชวาเต็มเลย นี่เลย แน่นเลย ผักตบแน่นเลย ตรงนี้กำลังทำถนนนะครับ กำลัง ทำถนนใหม่ สมุทรปราการ เลี้ยวขวา โอเคไฟเขียวพอดี ไฟเขียวพอดีนะครับ เติมน้ำมันเมื่อกี้เซตศูนย์ ตอนนี้วิ่งไปสามสิบสามกิโลแล้ว ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงห้องเราแล้วนะใกล้ถึงห้องพักเราแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมขับรถเล่นนะ ขับรถเล่นยามเย็น ก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบในคลิปในแนวขับรถเล่นนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปนะครับโอเคครับผม สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิป ต่อไป